สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้มาพบกับครูปอยใน อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เด็กๆเปิดหน้าที่สามสิบหกนะคะเดี๋ยวเรามาหัดอ่านคำที่ประสมสระเอะ สระแอ และ สระเอมีตัวสะกดด้วยกันนะคะ เดี๋ยวครูปอยสอนสะกดนะ ลออูกอลูก อีกครั้งนะคะลออูกอลูก ปอเอะดอเป็ด ปอเอะดอเป็ด ลูกเป็ด ลูกเป็ด จอเอะดอเจ็ด จอเอะดอเจ็ด ตออัวตัว ตออัวตัว เจ็ด ตัว ไม้หันอากาศออกเสียงอะนะคะอ่ะตออะดอตัด ตออะดอตัด ยอเอะบอเย็บ ยอเอะบอเย็บ ตัดเย็บ กอเอะบอเก็บ กอเอะบอเก็บ ผออาผาผาโทผ้า ผออาผาผาโทผ้า เก็บผ้า ปอเอะนอเป็น ปอเอะนอเป็น ดอเอะกอเด็ก ดอเอะกอเด็ก เป็นเด็ก เป็นเด็ก ลอเอะกอเล็ก ลอเอะกอเล็ก จออะงอจัง จออะงอจัง เล็ก จัง เล็กจัง มอไอไมไมโทไม้ มอไอไมไมโทไม้ อเอกอเอก อเอกอเอก ไม้เอก ไม้เอก ขอเอกอเขก ขอเอกอเขก หออัวหัว หออัวหัว เขก หัว เขก หัว เด็กๆก็คัดลายมือนะคะ ส่วนตรงกลางนะคะดูภาพ อ่านข้อความแล้วเขียนเครื่องหมายถูก หรือ ผิดนะคะเครื่องหมายกากบาทเนาะในช่องสี่เหลี่ยม มาดูข้อที่หนึ่งก่อนนะคะ เขาเขียนข้อความว่าชาลีทาแป้งข้อความนี้ตรงกับรูปภาพไหมคะถ้าตรงก็ใส่เครื่องหมายถูกนะคะ ข้อที่สอง ฉันใส่แว่นตา ฉันใส่แว่นตา ข้อที่สาม มาวิ่งแข่งกัน มาวิ่งแข่งกัน ส่วนด้านล่างนะคะ หัดอ่านแล้วก็หัดคัดลายมือนะคะ ตัวบรรจงเต็มบรรทัดหัวกลมตัวตรงนะคะ มาดูคำแรกก่อนนะคะครูปอยสะกดสองรอบนะ วอะนอวัน วอะนอวัน รอแอกอแรก รอแอกอแรก วันแรก วันแรก ยอแอกอแยก ยอแอกอแยก ยออายอยาย ยายโถย้าย ยออายอยาย ยายโถย้าย แยก ย้าย แยก ย้าย สออีสี สออีสี สอแอดอแสด สอแอดอแสด สีแสด สีแสด ดอแอดอแดด ดอแอดอแดด จออาจา จาโทจ้า จออาจา จาโทจ้า แดด จ้า สออีสี สออีสี ดอแองอแดง ดอแองอแดง สีแดง สีแดง ตอแองอแตง ตอแองอแตง มอโอโม มอโอโม แตงโม แตงโม มออะนอมัน มออะนอมัน กอแอวอแกว กอแอวอแกว มัน แกว มัน แกว จอแอวอแจว จอแอวอแจว รอเอือเรือ รอเอือเรือ แจว เรือ แจว เรือ ค่ะ งานณวันนี้นะคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านนะคะ สะกดตามครูปอยนะคะครูปอยออกเสียงสองครั้งใช่ไหมลูกครั้งแรกเด็กๆฟังก่อน และครั้งที่สองเด็กๆออกเสียงตามเลยนะคะ และอย่าลืมคัดลายมือนะคะ หัวกลมตัวตรงบรรจงเต็มบรรทัดนะคะสำหรับวันนี้คงต้องลากันไว้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ